Wie heißt Yak oder?
Nee, Bison.
สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาเที่ยวสวนสัตว์ สวนสัตว์ safanari ซื้อมัน เป็นทางเขา
Du hast deine Maske?
เดี๋ยว
Nee, du hast eine Maske?
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่ามีหยัง เบิ่งทางเขาไกลเติบ คนหลายหลายมื้อนี่ อากาศร้อนกำลังดี แดดก็ดีมื้อนี้มันมีแต่ป่า สวนสัตว์อยู่ในกลางป่าเด้
Ich will heute Nachmittag gerne.
พอดีอันเด็กน้อยปิดเทอมพอดีนะเลยอัน หาบ่อนไปซื่อนี่
Will er mir seine Schule zeigen, wo er arbeitet?
ทางย่างเลิกเติบ ทางเข้า สวนสัตว์นี่สิอยู่ Hanau เด้อถ้าแม่นผู้ใดอยากมา อยู่อันคลายออสฮามชื่ออันชื่อหมู่บ้านเนาะ อยู่ Hanau แฟรงก์เฟิร์ต มันเป็นอัน บ่แม่นสวนสัตว์แบบอันนั้นดอกสวนสัตว์ธรรมชาตินะ
Nee, so lange ist der nicht.
มีอันรถไอติมขายพร้อมรถไอศกรีมสองคันขายเฮียงกันมึงอะ ข้างในก็สิมีแต่ป่าเนาะเพราะว่าเน้นธรรมชาติจั่งซี้นะ แต่ว่าสัตว์บ่หลายเพราะว่าอั่นช่วงโควิดเขาฆ่ามันเพราะว่าลด ลดอาหารนะลดการเลี้ยงลง
อ๋อ <chuckles>
ก็เลยอั่น
Falsche Radiosender.
ฆ่าเหลือบ่กี่ตัวอยู่ในสวน หมูป่าก็เหลือบ่หลายอันนี้กวางเนาะกวางดาว
เสียงกวาง
กวางดาวก็เหลือบ่หลายปานใด สัตว์มีกรงละละโตสองโตเนาะสัตว์บางชนิดนะ
Der, der ist sauer, der kriegt kein Futter. Hm? Die wachsen an der Eiche. Aber du siehst,
ส่วนอันนี้คือควายนะจ๊ะควายป่า
Büffel.
คล้ายๆควายกระทิงนี่ ควายเขาเจ้า
Sieht fast aus wie Wasserbüffel, ne?
เห็นบ่ ควาย กระทิง
Nee, die sind aber auf der rechten Seite. Wir waren hier und jetzt sind wir hier.
ส่วนมุมนี้ก็กวางน้อย
Du siehst ja super aus, hä?
หรือเฮียชเนาะภาษาเยอรมัน
Du bist ja ein schönes Tier.
เบิ่งกวาง งามๆเขาเต็มหัวเลย
กวาง
กวางหนุ่ม
oder Hirsch
Der ist ein bisschen älter hier.
กวางที่เจริญเติบโตเต็มที่เขามันสิ
อือฮึ
พร้อมกว่าเขามันสิอั่น
เขางามงามมึงเนี่ย
พอดีนะ สิงอกเต็มที่งามสวยงามเลยเห็นบ่
กวาง
มันมาขอกินอาหารเขาห้ามอันให้อาหารเนาะช่วงนี้ บ่ให้เลี้ยงอาหารมันบ่ให้ให้อาหาร เห็นคนย่างมาเตรียมเคยได้กิน ย่างมาอัน ขออาหาร มายืนอันขออาหาร เขาเจ้าบ่ให้อัน ให้อาหารมันเนาะเพราะว่าย้านโรคเนาะ เขาห้ามให้อาหาร เขากำลังอันปรับปรุงสร้าง สร้างใหม่สร้างอัน ย่างเข้าไปเบิ่งสัตว์ใกล้ๆได้เนาะ ตรงนี้คนหลายหลายมื้อนี้คนหลายอีหลีเด้ เขาเจ้าบ่ใส่แมสเด้อยู่ในสวนสัตว์ อันนี้เขาปรับปรุงเนี่ยกำลังปรับปรุง
Ja, da haben sie bestimmt viele geschlachtet.
อืม อันนี้หมูป่า มีตัวเดียวเนาะบัดนี้
Er schubbert sich jetzt. Der kratzt sich.
เออมื้อนี้อากาศดีดี อันนี้หมาหมาป่า
Meiner Brille hat es gesehen.
โอ้ยเบิ่งเนี่ย นอนอยู่ไกลๆพุ่นไหมมันอัน <laughs> นอนเว้นโอ้ย ยายา เห็นบ่ หมาป่า หมาป่าหิมะ สีขาวเด้สีขาวล้วน ตัวใหญ่ใหญ่มันนอนเว้นไหมมึงเนี่ย สองตัววะหรือสามตัวโอ้สามตัวพุ่นนะตัวหนึ่งนอนอยู่เทิงอัน ห้างเห็นปะ พุ่นนะ ตัวนั้นนอนอยู่เทิงห้างอันนี้นอนอยู่ข้างล่าง แปดสิบกิโลประมาณน้ำหนัก เออหมูตัวนี้มันเฮ็ดอีหยังมันคันท้อง เกาท้องอยู่กวดกวดอยู่เนี่ย ส่วนตัวนี้เขาฮ้องลูก มันสิประเภทเดียวกันกับเสือ
Das hier nicht, ne?
ส่วนเพิ่นนี่กวางกวางเรนเดียร์เนาะกวางซันตาคลอสนะแหม กวางแม่กับลูก มาเบิ่งบัดนี้มันสิย่างมาใกล้ๆเด้บัดนี้มันสิย่างโชว์มันสิย่างวนไปวนมาอั่นอ้อมกรง ย่างเป็นทางเลยเด้ทางย่างย่ำอยู่ทางเก่าจนเป็นทางทางย่างเลยแหม นี่ล่ะใกล้ๆคล้ายๆสิว่าแมวก็บ่แม่นสัตว์ประเภทเดียวกันกับเสือเนาะ
สวยแท้
สิว่าแมวก็ใหญ่กว่าแมวสิว่าเสือผัดน้อยกว่าเสือนะมันคล้ายๆแมวนี่แมวป่าประมาณนั้น
แมวป่า
Geht er wieder hoch in Hose.
แดด หมูนอนอาบแดดนะ พักกินข้าวเที่ยง อยู่ในหั้นสิมีของขายพร้อมมีอั่นอาหารเที่ยงขายอั่น Currywurst กับ Pommes เบอร์เกอร์อิหยังก็มีเนาะ คนหลายหลายคนเรียงคิวเข้าซื้อเต็มหนึ่งมื้อนี้ ได้หลายเติบอยู่เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ขายดีว่าซั้น กินเสร็จแล้วก็มาเบิ่งไก่ป่าบาดนี้ นี่ล่ะไก่เขาเรียก safanari
Drei Weibchen, ein Männchen.
ซาฟาเนอเนาะเขาเจ้าฮ้อง <coughs> ซาฟาเนอ ชื่ออั่นสวนสัตว์นี่ล่ะ ไก่ตัวนี้ล่ะชื่อมัน
Komm, wir gehen gleich mal
Wie heißt Yak oder?
Nee, Bison
Bison.
Oder Wisent.
Bison.
Das ist aber
Bison อันเขาฮ้องอิหยังน้ออยู่อั่นอเมริกาหลายหลายแหม กระทิงป่า เห็นบ่ สีงามแต่ว่าเบิ่งเนี่ย สีสันมากๆเลย นั่งนอนอาบแดดอยู่นี่มั้ย อันนี้ว่าโอ้แมน วัสเบร์กันนะ
Und auf dem Boden. Da liegt der Waschbär.
นกฮูก
Ja, Kürbis. Fuchs.
หมาป่านอนหลับเนี่ย อากาศดี สัตว์ก็นอนหลับ จุกจุก โอ้ยนอนแสบนอนนัวเนาะ โชนเวตา <laughs> โอ้ยหลับลึกแต่ว่า ลมเย็นๆหลับลึกฮะ โมเมนต์โมเมนต์ไอ้วักไอ้วักกุ๊กกุ๊กนี่ดูมันบิดขี้เกียจ จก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 เห็นแล้วเห็นแล้ว มาเดี๋ยวหุ่น
Macht ein Bär
อันนี้ก็แพะ ก็บ่มีหยังหลายดอกอันสวนสัตว์อยู่เยอรมันก็มีแต่ส่ำนี้ล่ะสัตว์ที่หาดูได้ทั่วไปแพะ แพะแกะ
Am Zaun hier.
เพราะว่า สัตว์เมืองหนาวเนาะสัตว์เมืองร้อนสิอยู่บ่ค่อยได้สัตว์เมืองหนาวก็บ่ค่อยหลายสินะ เพราะว่ามันต้องดูแลเยอะถ้าเอาสัตว์เมืองร้อนมามาไว้นี่ดูแลเยอะเพราะว่ามันทนหนาวบ่ค่อยได้เนาะ ก็เลยสัตว์มีให้เบิ่งบ่ค่อยหลายบ่ค่อยแตกต่างปานใด บ่คืออั่นประเทศแถบเมืองร้อน พาเอเซน <laughs> ระวังเด้อ ระวังเด้อฮะหิวติ
Okay, das Papier ist nicht zum Essen.
หิวเหรอฮะไม่มีอะไรให้กินเด้
Er kann sich noch daran erinnern, dass es Futter gab.
เออ
Jetzt mindestens da.
Nee, erstmal machst du den von vorne.